มุ่งมั่นพัฒนา จิตอาสา น้อมนำพาหลักพอเพียง กับผม นายสันติ บุดดี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพ อาศัยอยู่บ้านโคกม่วง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลขัวเรียง สมรสแล้วมีบุตรสองคน มีตำแหน่งที่สำคัญในชุมชนคือ หนึ่ง อาสาพัฒนาชุมชน บ้านโคกม่วง สอง อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สาม อาสาเน็ตประชารัฐ สี่ กรรมการที่ปรึกษาโรงเรียนบ้านโคกม่วงศึกษา ห้า รองประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน คติประจำใจของผมคือ ได้รับมอบหน้าที่ต้องทำให้ดีที่สุด ผมมีความภาคภูมิใจในบทบาทการทำหน้าที่ของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตลอดระยะเวลา สาม ปี ที่มีส่วนในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน ในการครองตน ผมยึดหลักความพอเพียง ไม่ท้อถอยเมื่อเจอปัญหาและพึ่งพาตนเอง ทุกกิจที่ทำ ทุกคำที่พูด อยู่บนพื้นฐานความไม่ประมาท ซึ่งเห็นได้จากกิจกรรมของครัวเรือนของผมดังนี้ ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผมมีการปลูกผักสวนครัว ไม้ผล การเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงกบ และทำไข่เค็ม ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ผมมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เศษอาหารทำปุ๋ยหมัก ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และสอนลูกๆจัดการบ้านเรือนให้สะอาดน่าอยู่ และด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ผมเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอ ยึดหลักธรรมนำจิตใจ ออกกำลังกายเล่นกีฬา ออมเงินและแนะนำชาวบ้าน ออมเงินกับกองทุนออมแห่งชาติ กอช บริจาคเลือดอยู่เสมอ และเป็นจิตอาสาพระราชทาน การครองคน ผมยึดหลักมีส่วนร่วมทำงานเป็นทีม และมีน้ำใจที่ดีต่อกัน การครองงาน ผมยึดหลักในความรับผิดชอบวางแผนงานให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งเห็นได้จากผลงานปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การจัดเก็บและตรวจสอบข้อมูลจปฐ ผมได้ร่วมเป็นทีมในการจัดเก็บข้อมูลจปฐของครัวเรือน และได้ร่วมเวทีตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน สอง การจัดทำแผนชุมชน ผมได้ร่วมเวทีประชาคม เพื่อจัดทำแผนชุมชน โดยอาศัยข้อมูลจปฐและปัญหาของหมู่บ้าน เสนอบรรจุในแผนและร่วมกับสอชตตำบลขัวเรียง จัดเวทีประชาคม บูรณาการแผนระดับตำบล สาม การจัดการศูนย์เรียนรู้ชุมชน ผมได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรม ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ขามป้อม คือการสนับสนุนการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผมได้น้อมนำหลักพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในครัวเรือน มีการเลี้ยงไก่ไข่ ปลูกผักสวนครัว เพื่อให้เป็นแบบอย่างแก่ชุมชน นอกจากนี้ยังได้แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้แก่ครัวเรือนที่สนใจนำไปปลูก ห้า ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ผมยึดหลักประชาธิปไตยเป็นแนวทางการปฏิบัติ ให้ความสำคัญ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หก การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมให้ความสำคัญในการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยการร่วมกิจกรรมปลูกป่า ร่วมกับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เจ็ด การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผมได้ร่วมกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการตั้งด่านเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แปด การพัฒนาเด็ก เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส ผมได้สนับสนุนเยาวชนให้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เช่น กีฬา บำเพ็ญประโยชน์ และสนับสนุนให้เยาวชน สมัครเป็นจิตอาสาพระราชทาน การช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ซึ่งตำบลขวเลียงตกเกณฑ์ หก ครัวเรือน ได้ให้คำแนะนำในการเลี้ยงไก่ไข่ และประสานหน่วยงานช่วยเหลือ ผลงานที่ภาคภูมิใจคือ หนึ่ง การเป็นจิตอาสาพระราชทาน ได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม สอง การแก้ไขปัญหาความยากจนตามโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่น สาม การส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาภูมิปัญญาและกลุ่มอาชีพให้เข้มแข็ง มีช่องทางการจำหน่าย สินค้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ การทำหน้าที่อาสาแม้ไม่มีค่าตอบแทน แต่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ผมพร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ